พื้นที่ของเรื่องเล่า ส่วนของการเดินทาง ท่ามกลางผู้คนมากมาย คุณกำลังอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง Podcast ครับ
อาจฟังดูแปลกไปสักหน่อยนะครับ หากการมาโกเบ เมืองท่าที่สำคัญเมืองหนึ่งของจังหวัดเฮียวโงะของผมในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการมาตามหาเนื้ออร่อยรับประทาน หรือมายืมชมวิวที่สวยงามที่โกเบพอร์ต แต่กลับเป็นสวนสาธารณะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในย่านชินนากาตะ เพื่อไปพบใครสักคนหนึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ส่วนกลาง Podcast นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังย้อนเวลาไปไกลซะหน่อย ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าห้า ในช่วงเดือนมกราคม โกเบ เมืองท่าที่สำคัญเมืองนี้เคยประสบภัยพิบัติขั้นร้ายแรง ที่เรียกกันว่า The Great Hanshin Awaji Earthquake หรือแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงของญี่ปุ่นฝั่งตะวันตก โดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ที่เกาะอาวาจิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวโกเบเลย เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ทำลายบ้านเมือง และมีผู้เสียชีวิตหลายพันคนเลยทีเดียวครับ แต่จากความเสียหายครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น กลับเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างในประเทศนี้ หลายภาคส่วนมีการตื่นตัวเรื่องการรับมือภัยพิบัติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างที่อยู่อาศัย การกำหนดมาตรการออกแบบอาคาร วัสดุที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับเหตุการณ์หากเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีก รวมไปถึงการตื่นตัวของอาสาสมัครต่างๆ โดยเริ่มจากนักศึกษามหาวิทยาลัย และคนที่ผมจะมาพบในวันนี้ ก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในการฟื้นฟูเมืองนี้ด้วยเช่นกันครับ ผมนั่งรถไฟจากสถานีซานโนมิยะ ใจกลางเมืองโกเบนะครับ มาลงที่สถานีชินนากาตะ จากนั้นผมก็เดินต่อไปอีกสิบนาที เพื่อมาถึงที่หมาย สวนสาธารณะเล็กๆ ที่ผมกล่าวถึงไปเมื่อตอนแรก ที่นี่มีชื่อว่าวากามาสึปาร์คครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ ที่ประสบภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
お父さん。
เสียงจากเด็กสาวคนหนึ่งกับจักรยานคันน้อยของเธอบนลานกว้าง เธอเรียกคุณพ่อของเธอให้ดูความสำเร็จในการขี่จักรยาน แต่พอปั่นไปสักพัก เธอก็ล้มลง โดยที่คุณพ่อเองก็รีบวิ่งเข้ามาหาเธอในทันที รอบๆตัวผมมีแต่เสียงฝีเท้าของเด็กๆ ซึ่งไม่ต้องสืบต่อเลยว่า ฝีเท้านั้นบ่งบอกถึงความสนุกมากแค่ไหนทำให้ผมนึกไปได้ว่า วันที่ผมเดินทางมาถึงเนี่ย เป็นวันอาทิตย์ ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ผมจะเห็นเด็กๆวิ่งเล่นพร้อมกับโอโตซัง โดยมีคุณแม่โอกาซัง ยืนคุมเชิงอยู่ไกลๆ ผมเดินวนเข้ามาทางด้านหลังของสวนสาธารณะนะครับ จุดนั้นใกล้ๆกับแหล่งที่อยู่อาศัย เพื่อหาที่นั่งพัก ดื่มน้ำสูดอากาศบริสุทธิ์เสียหน่อย ที่ด้านหลังนี้ มีทางเดินยาวเข้าสู่ใจกลางสวน สองข้างทางเป็นต้นไม้ใหญ่เรียงราย ดูร่มรื่นทีเดียวครับ ผมเลือกนั่งพักใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งบริเวณนั้นครับ โดยที่ฝั่งตรงข้าม มีแก๊งคุณลุงแก๊งหนึ่งกำลังนั่งพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ในมือบางก็ถือไม้เท้า บางก็ถือถ้วยน้ำชา แต่มีคุณลุงคนหนึ่งครับ หยิบเจ้าเครื่องดนตรีที่เรียกว่าอูคูเลเล่ขึ้นมาเล่น ท่ามกลางบรรยากาศของสวน ในวันที่อากาศดีแบบนี้ เล่นพาผมเคลิ้มไปเลยครับ จนไม่รู้สึกตัวอีกที เสียงท้องของผมก็ร้องเป็นจังหวะเดียวกับอูคูเลเล่ไปซะแล้ว แม่ต้องออกไปหาอะไรทานซะหน่อยแล้ว ก็นี่มันเที่ยงแล้วนี่นา ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย ผมเดินออกไปทางขวาของสวนนะครับ ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย มีถนนซึ่งเป็น shopping street อยู่ แล้วเจ้าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่มีชื่อเดียวกับบุคคลสำคัญที่ผมจะมาเจอเขาในวันนี้ซะด้วย คิดดูสิครับว่าเขาใหญ่โตขนาดไหน แน่นอน ย่านนี้ต้องมีร้านอาหารเด็ดๆ ให้ผมได้ลิ้มลอง เอาเป็นว่ารีบเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ เพราะตอนนี้เจ้าท้องของผมเริ่มร้องเป็นจังหวะรัวขึ้นมาแล้ว ผมเดินเข้ามาได้ไม่นานนะครับ ก็หันไปสบตากับร้านหนึ่ง ที่มีชื่อว่า คาเฟ่เอส ซึ่งร้านเนี้ยขายอาหารอย่างเนื้อแฮมเบอร์ก แล้วก็ข้าวแกงกะหรี่ ตามที่ป้ายหน้าร้านเขียนไว้ บ่งบอกว่านี่เป็นร้านเก่าแก่ของย่านนี้เลยทีเดียว ว่าแล้วก็เลยต้องลองเสียหน่อย เมื่อเปิดประตูเข้ามาในร้าน ก็เหมือนผมหลุดเข้ามาในโลกยุค แปดสิบ อะไรอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็การแบ่งโซนต่างๆของร้าน เหมือนยังคงสภาพเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนั้นเอาไว้ได้อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ผมสั่งอาหารเป็นเนื้อแฮมเบอร์ก ซึ่งหน้าตาดูธรรมดามากครับ แต่ขอบอกตามตรง ว่าภายใต้หน้าตาอันธรรมดานั้นน่ะ รสชาติไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ หลังจากอิ่มท้อง ก็ได้เวลาออกไปเดินกันต่อ ในระหว่างที่ผมกำลังยืนจ่ายเงินอยู่นั้น จู่ๆคุณป้าก็ชี้นิ้วให้ผมออกไปที่หน้าร้าน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าคุณป้าต้องการสื่อสารอะไร เพราะว่าแกพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย แต่ด้วยความที่แกขยันขยอขนาดนั้น ผมจึงรีบออกมาที่หน้าร้านในทันที แล้วก็ต้องประหลาดใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า พร้อมกับหันไปขอบคุณคุณป้าเป็นการใหญ่ ที่หน้าร้าน ภาพตรงหน้าผมคือขบวนแห่ขบวนหนึ่งครับ ซึ่งคนในขบวนแห่เป็นเด็กๆ น่าจะรุ่นราวประถมต้น ในขบวนแห่นั้น เด็กๆกำลังแห่เจ้าตัวมินเนี่ยนครับ ซึ่งถ้าใครนึกออกก็คือเจ้าตัวการ์ตูนสีเหลืองๆใส่ชุดเอี้ยมสีน้ำเงิน ที่พูดจาประหลาดๆนั่นแหละครับ ผมรู้สึกตกใจ เหมือนคล้ายกับว่าที่นี่มีเทศกาลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่น่าตลกดีนะครับ ในระหว่างที่ผมสงสัย เท้าผมก็ก้าวเดินตามขบวนนั้นไปโดยอัตโนมัติ พร้อมกับมือที่หยิบกล้องมิเรอร์เลสขึ้นมาชักภาพอย่างไม่หยุดเลยทีเดียว ผมเดินตามขบวนแห่ไป จนไปอยู่อยู่ที่จุดกึ่งกลางของสวนวากามัตสึปาร์คแห่งนี้ ตรงจุดนั้น ภายใต้ร่มเงาขนาดใหญ่ ขบวนแห่ได้หยุดลง ทุกๆคนถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน ผมเงยหน้าขึ้นไปมองที่มาของเงาขนาดใหญ่นั้น ใช่ครับ เขาไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือคนที่ผมเดินทางมาหาในวันนี้ คุณหุ่นเหล็ก เทสึจิน หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ ย้อนเวลาไปในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คุณมิสึเทรุ โยโกยามะ นักเขียนการ์ตูนที่เกิดที่เมืองนี้ ได้สร้างเรื่องราวของหุ่นเหล็กหมายเลข ยี่สิบแปด นี้ขึ้น โดยในโลกของการ์ตูน จำนวนหมายเลข ยี่สิบแปด ที่อยู่บนชื่อของเทสึจิน เป็นหมายเลขของจำนวนครั้ง ในการสร้างหุ่นตัวนี้ กว่าที่จะเป็นหุ่นที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ โดยเรื่องราวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนถูกนำไปฉายไกลถึงประเทศอเมริกา และอีกหลายๆประเทศ ถือว่าหุ่นเหล็กตัวนี้เป็นฮีโร่ในตำนานบทหนึ่งของวงการการ์ตูนญี่ปุ่นก็ไม่ผิดนัก และเขามายืนทำอะไรตรงนี้ล่ะ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าพื้นที่นี้เป็นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไม่นานหลังจากการฟื้นฟูเมืองได้ สิบ ปี ก็ได้มีโครงการหนึ่งผุดขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าโกเบได้กลับมายืนหยัดขึ้นอีกครั้ง โดยการสร้างหุ่นเหล็กเทสึจินนี้ขึ้นมา เหมือนเป็นทูตในการสื่อสารความเชื่อมั่นนี้ อีกนัยหนึ่งก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณโยโกยามะ ที่เกิดที่เมืองนี้อีกด้วย เด็กๆยังคงถ่ายรูปกับคุณเทสึจินอย่างสนุกสนาน ผมเองก็พลอยสนุกไปด้วย ก่อนที่จะกลับออกไปจากสวนนี้ ผมใช้เวลาช่วงสุดท้ายกับการนั่งมองไปรอบๆครับ นึกถึงความมีชีวิตชีวาที่เราได้เห็น เมื่อแรกย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่นี้ พลางนึกไปว่า กว่าที่พวกเขาจะกลับมามีรอยยิ้มกันได้เหมือนทุกวันนี้ พวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ผมแอบคิดนะครับ ว่าหลายคนที่เดินสวนกันในวันนี้ คงมีไม่น้อย ที่สูญเสียใครสักคนหนึ่งไปในเหตุการณ์นั้น อาจเป็นคุณลุงที่นั่งเล่นอูคูเลเล่ผมฟัง หรือคุณป้าร้านข้าวก็อาจเป็นไปได้ แต่ผมมองไม่เห็นเลยครับ ผมมองไม่เห็นความเศร้าจากวันนั้น ในวันนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาลืมได้ เพียงแต่ว่าปัจจุบันทุกอย่างยังคงต้องดำเนินต่อไป นั่นพาให้ผมนึกไปถึงบางส่วนของภาพยนตร์ หุ่นเหล็กเทสึจินหมายเลข ยี่สิบแปด ที่ผมเคยได้ดูเมื่อสมัยผมเด็กๆ ในเรื่องมีข้อความหนึ่งในจดหมาย ที่พ่อของโชทาโร่ เด็กหนุ่มผู้ทำหน้าที่บังคับหุ่นเหล็กเทสึจิน เขียนทิ้งไว้ให้เขา ในวันที่เขาเลิกที่จะเชื่อทุกอย่างแม้กระทั่งตัวของเขาเอง ในการลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง โดยพ่อของโชทาโร่ที่เสียชีวิตไปแล้ว เขียนข้อความในจดหมายนั้นว่า จงเชื่อมั่นและก้าวต่อไป ผมว่ามันช่างเป็นประโยคที่เหมาะกับเรื่องราวในวันนี้เหลือเกินครับ ระหว่างเดินกลับไปที่สถานีรถไฟ ผมกวาดตามองหาเด็กสาวกับจักรยานของเธอ ที่ผมเจอเมื่อตอนที่มาถึง ตอนนี้เธอไม่อยู่แถวนั้นแล้ว พลางนึกไปว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้เธอจะล้มไปสักกี่ครั้ง แต่เอาเถอะ
ไม่ว่าวันนี้เธอจะล้มไปกี่ครั้งแล้วก็ตาม ถ้าหากเธอเชื่อมั่น เธอก็จะกลับมาลุกขึ้นยืนได้ใหม่ และทำสิ่งนั้นต่อไป อย่างแข็งแรงและมั่นคง
ผมว่า คุณก็คิดแบบนั้นใช่ไหม คุณเทสึจินหมายเลข ยี่สิบแปด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ